สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีแฟนคลับทุกคนเลยนะคะ คลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายแล้วก็เป็นคลิปรวมนะคะ น้องประกอบให้มาหลายงวดแล้วนะคะ ก็จะส่วนมากจะเข้าตลอดนะคะ แต่ว่าสาวดำก็ไม่เคยเอาลงให้นะคะ เห็นว่าเขาไม่ได้บอกว่าเขาคือเซียนอะไรหรือเปล่ามีแต่เขาบอกชื่อน้องเขาก็ชื่อน้องประกอบนะคะ น้องประกอบนะคะ ให้มาบนล่างงวดนี้หนึ่งสี่หนึ่งห้าสองสี่สองห้าเจ็ดห้าเจ็ดสี่บ้ามันคือจังบอกบดส่งว่าหายใจเลย <laughs> วันนี้วันนี้วันที่สามสิบค่ะ วันนี้วันที่สามสิบมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ ค่ะ ก็เขาเรียกว่าอะไรละมันใกล้เข้ามาทุกวันแล้วนะคะ สาวดำก็ทำเป็นคลิปรวมให้เลยนะคะ ชื่นชอบเราก็จัดขัดเราก็ไม่ต้องซื้อนะคะ เงินในกระเป๋าเราค่ะค่ะพิจารณาดูนะคะ ส่วนคนที่หาตัวเลขก็หาจนวินมองมองนะคะ <laughs> หาจนวินมองมองค่ะคันหวยเข้าหวยออกก็มีแห้งมีแห้งถ้าหวยบ่เข้าเนาะถ้าหวยหลุดหวยบ่เข้าเมื่อยแอแลข้อที่สองข้อที่สามถ้าลงคลิปก็บ่ค่อยมีคนเบิ่งเบิ่งคลิปละร้อยสองร้อยนี่บ่มีกำลังใจนะพี่น้องเมื่อยหมอยเมื่อยเมื่อยเมื่อยม้อยสอยแหลมแล้วบ่มีกำลังใจแล้วเนาะค่ะเนาะก็บ่ว่าบ่ว่าบ่ว่าสิเป็นนางหรือว่าเป็นอัน เอฟ ซี ของนางล่ะเนาะคันเฮ็ดหยังคันบ่มีผู้ให้กำลังใจบ่มีผู้ติดตามบ่มีผู้เบิ่งหลายๆมันก็หมดกำลังใจเนาะมันก็ท้อเนาะบ่ว่าไผค่ะบ่ว่าตั้งแต่นางล่ะบ่ว่าตั้งแต่คนที่ฟังนางเว้าอยู่นี่ล่ะอาจสิเป็นคนที่ฟังนางเว้าอยู่นี่อาจสิเป็นคนทำกิจการค้าขายกิจการลงทุนเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดหยังก็ตามค่ะต้องการกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะให้กำลังใจซึ่งกันและกันคันเฮาบ่มีกำลังใจอ่ามันก็สิเหี่ยวแห้งมันก็สิท้อไปท้อไปสุดท้ายก็บ่ได้พบได้พ้อกันก็เซาเฮ็ดไปจังซี้นะค่ะเนาะอันนี้นางก็เว้าไปตามความเป็นจริงค่ะนางบ่เว้าไอ้อิหยังก็เขาเอิ้นเกินเลยเถิดหยังบ่เป็นดอกค่ะนางเว้า <laughs> คนเว้าตรงๆเนาะเฮ็ดหยังก็ตามบ่มีบ่ว่าสิอาชีพหยังทุกอาชีพทุกสาขาทุกแขนงค่ะอ่าคันบ่อั่นคันบ่มีกำลังใจมันก็ไปต่อบ่ไหวเนาะพี่น้องเนาะอ่าบัดนี้อั่นเพิ่นให้บัดนี้ปู่ชัยวานค่ะพี่น้องเด้อปู่ชัยวานค่ะปู่ชัยวานเพิ่นให้ทุกงวดของเพิ่นก็สิเข้าหลายกว่าหลุดเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าพูดถึงถามใจนางนางมักเลขปู่ชัยวานค่ะศูนย์ห้าหนึ่งห้าแปดห้าสามแปดห้าจังซี้ ห้า เจ็ดสอง ห้าสอง หกเจ็ดจั่งซี้แหละเนาะพี่น้องเนาะอืมมักไผมักมันเนาะพี่น้องเนาะคันเรามักตัวใดก็ซื้อเอาโลดจ้ะ เราบ่ต้องไปฟังผู้ใดผู้ใดบ่ต้องนั่นดอกเขามักตัวใดเราซื้อเอาเลยค่ะคือซื้อไว้บัดหวยออกแล้วจั่งค่อยจั่งค่อยเฮซั้นเฮหยังล่ะเอ้าถูกหวย เอาซื้อแต่ยามใดคือบ่ปากบ่เว้าบ่ปากแล้วซั้นย้านมันห่ามันบ่ถูกพอถูกแล้วเราก็จั่งค่อยไอจั่งซี้นะ <laughs> ถูกแล้วค่อยไอค่อยดังเนาะพี่น้องเนาะ จั่งนางเนี่ยก็นางนางคิดในใจนะถ้านางถูกรางวัลที่หนึ่งนางสิบ่ปาก นางก็สิเซยอยู่ผู้เดียว <laughs> เซยผู้เดียว เขียนก่อนแหมว่าสิเอาเงินไปเฮ็ดหยังแหน่อันดับแรก อืมอันดับแรก ไปใส่บาตรทำบุญทำทานซะก่อน อ่าพอประมาณที่เหลือก็หาใช้หนี้ คิดเบิ่งว่าหนี้ผู้ใดยืมผู้ใดมาผู้ใดเคยช่วยเหลือเราเราก็ต้องทดแทนเขาผู้ใดยืมเรายืมเขามาเราก็ต้องชดใช้เขา ผู้ใดยากจนเราบ่เคยยืมเขาแหละแต่เราก็ให้เขาจั่งซี้นะค่ะนางมักไว้จั่งซั้นนะ แจกจ่ายให้เขาไปจั่งซั้น อืมบัดยามเราไปจากโลกนี้แล้วเราจะได้มีอยู่มีกินเราตอนเรามีชีวิตอยู่เราก็ทานเป็นใหญ่ค่ะพี่น้อง บารมีเป็นบารมีเป็นบุญกุศลเป็นสะพานบุญของเราเนาะค่ะเนาะสร้างบารมีไว้เยอะๆ เฮ็ดหยังได้บุญกุศลก็บ่คือเราแจกทานดอกค่ะทานบารมีเป็นทาเป็นทานที่เราไม่หวังผลตอบแทนเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะบัดนี้แคปเอาแล้วเนาะบัดนี้มาอาจารย์พรค่ะอาจารย์พรขอนแก่นเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อโปรดสังเกตเพิ่นให้แค่สองหางเท่านี้เด้อค่ะนี่ สองตัวก็ให้แค่เท่านี้จ้ะ เพิ่นให้มาอีกอยู่อัน เพิ่นให้มาอีกอยู่อันอ่า เป็นเลขหนึ่งซะส่วนใหญ่เนาะเพิ่นให้มาอีกอันหนึ่งอยู่แต่ว่า ก็นางเลยบ่ทันได้ลงดอกจ้ะ บาดนี้ เฮาเบิ่งอันของอาจารย์พรแล้วบาดนี้เฮาก็ เฮาแคปไปเลยจ้ะแคปไปเลยสิได้สิแคปไปเฮาก็ไปนั่งเบิ่งเฮาก็นั่งเลือกเอาจ้ะ จะได้เตรียมการลงทุนแล้วเด้บาดนี้ <laughs> ลงลงทุนซื้อหวยนะ <laughs> เดี๋ยวนางสิสรุป สรุปส่วนตัวนางดอกนางสิเอานางสิเขียนเฉพาะตัวที่นางมักนี่ล่ะ อ่านางมักตัวใดเนาะ เอาแคปเอาจ้ะบัดนี้ก็มาจ้ะปู่อุบลเชียงรายปู่อุบลเชียงรายผู้จังจังหนึ่งเพิ่นน่ะงง ชื่อปู่อุบลเชียงรายหมายความว่าจั่งใดโตเพิ่นอยู่อุบล ค่ะบัดนี้เพิ่นน่ะเดินธุดงค์ไปไปพ้อเพิ่นอยู่เชียงรายค่ะ ก็เลยเอิ้นเพิ่นปู่อุบลเชียงรายจ้ะเพิ่นให้หางเดียวห้าหกสาม แล้วก็หนึ่งห้าเพิ่นให้กับอันอาจารย์สิงห์เหล่าขาวเพิ่นเด้ค่ะ บ่แม่นให้กับนางเด้ให้อาจารย์สิงห์เหล่าขาว งวดว่างหนึ่งหันเพิ่นให้มาหกสามพี่น้องมันออกเจ็ดสามค่ะ ให้ตัวเดียวงวดนี้เพิ่นให้สามตัวเพิ่นให้ห้าหกสามบัดนี้เพิ่นก็ให้หนึ่งห้า ข้างล่างเป็นเลขอาจารย์สิงห์เหล่าขาวเด้อค่ะพี่น้อง เห็นนั่งเขียนไว้ชัดเจนอาจารย์สิงห์เหล่าขาวเนี่ยค่ะ สามแปดห้าห้าหนึ่งสามศูนย์หกเจ็ดเก้าสองห้าเจ็ดศูนย์ห้า หนึ่งห้าเจ็ด ห้าเจ็ดแปดห้าหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ สี่เจ็ดหนึ่งห้าค่ะอันนี้ของอาจารย์สิงห์เล่าขาวค่ะ คันถามนางว่านางซื้อหวยบ่เนี่ยงวดนี้เนี่ย นางว่าสิซื้อตัวละห้าบาทจ้ะ บอกตามตรงเนาะ แต่ว่านางสิซื้อเฉพาะสูตรนางเท่านั้นค่ะตัวละห้าบาท ก็ใบละสามร้อยไง ซื้อสิบใบก็เป็นเท่าใดล่ะก็ ใบละสามร้อย สามพันบ่ สามพัน ซื้อสิบใบสามพันคันมันถึงจักหกใบเจ็ดใบคือจังเคยถึงมันก็ได้กำไรหลายเด้นั่น เนาะคันถึงมาเฮาก็ได้ใบละเท่าใดล่ะ คันถึงมาเฮาก็ได้ใบละแปดพันพุ่นแหม คันได้เจ็ด เจ็ดใบก็ไว้ก็บวกบวกเบิ่งแล้วบ่ได้แต่ต่ำจากสองสามหมื่นพุ่นแล้ว <laughs> เนาะกันเนาะอืมเอาบาทนี้ บาทนี้คือบาทต่อไป <laughs> ผู้สี่หาผู้สี่หาที่เขาดูพี่น้องเขาดูให้ของเพิ่น ตัวหนังสือเพิ่นก็งามงามปู่สี่หาเป็นระเบียบเรียบร้อยนั่งเบิ่งอันที่เพิ่นส่งมาให้ใน ไลน์ เนาะ พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นเป็นกำลังกำลังแรงใจให้ป้าปู่อันสี่หานี่เด้อค่ะเด้อช่องของเพิ่นก็มีค่ะ ช่องของเพิ่นก็มีเพิ่นก็บ่ได้หวงบ่ได้หยังก็เพิ่นก็แจกทุกคนค่ะ เอฟ ซี ผู้ใดไปเพิ่นก็ให้หมดจ้ะ ผู้เพิ่นปล่อยวางเพิ่นไอ้นั่นน่ะเนาะค่ะเนาะพระสงฆ์องค์เจ้า คันนางได้ไปนางก็สิไปหาเพิ่นอยู่จ้ะคันนางได้ไปสำคัญว่านางบ่ได้ไปนี่ล่ะ ว่าสิบักหลามาขับรถพาไป จักงวดสองงวดแน่ซั่นก็ ไปขับแท็กซี่จ้อย อ้าวบัดนี้ปู่สี่หาเพิ่นนั่นให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็เว้ากันไปเนาะสิได้ บ่เซ็ง นี่ก็ปู่สี่หาเพิ่นมีสองใบเด้อพี่น้องปู่สี่หาเพิ่นมีสองใบจ้า เพิ่นมีสองใบโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ใจไผใจมันเนาะ ใจเฮากับใจเฮาใจเขากับใจเขานั่นแต่คันมักตรงกันก็ ใส่เลยแล้วก็คันมักตรงกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่านั่งนั่งเว้าตามตรงเลยค่ะนั่งซื้อเฉพาะสูตรของเจ้าของนะ <laughs> เพราะว่าคันจะได้รู้ว่ามันถูกหรือบ่ถูกจังซี่นะค่ะ <laughs> มันถูกบ่เนี่ยสูตรเจ้าของเนี่ยมัน สิบชุดเนี่ยมันมันเข้าบ่งวดเนี่ยทุกงวดมันเข้า หกชุดหกใบเข้าเจ็ดใบนางเฮ็ดสิบใบ ใบละสูตรนะค่ะ สามงวดและสี่งวดแล้วค่ะเข้าเนาะบ่บ่เข้างวดเดียวเฉพาะงวดออกไอ้สี่หนึ่งหนึ่งค่ะ บาดนี้นางก็บ่ได้ซื้อแต่งวดนี้แหละนางสิซื้อถ้าเบิ่งว่านางซื้องวดนี้มันสิเป็นจั่งใด <laughs> นางเป็นคนเว้าตรงๆอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะนางสิซื้อเบิ่งค่ะใบละสามร้อยบาท ใบละสามร้อยเนาะพี่น้องเนาะคันเฮาซื้อ แต่นางซื้อจังซี่ อันนี้ก็มี สิบหางนี่ค่ะ เนี่ยของนางนี่ เนี่ยตัวนั่นก็ซื้อตัวละห้าบาท อ้าวแม่นบ่ล่ะ เอาใบละตัวละสิบบาทบัดใดนี่ค่ะ ตัวมีมีสิบตัวเนี่ยค่ะนางก็ซื้อตัวละสิบบาท แต่ว่าหนังสือคูณหกได้มันก็สิเป็นตัวละหกสิบบาท เอาไปหกร้อยหกร้อยค่ะใบละใบละหกร้อยนี่ นี่เนาะพี่น้องนางสิซื้อนี่ล่ะ นี่หกร้อยเอา ซื้อแต่ว่าอันสองตัวนางบ่ซื้อค่ะนางซื้อแต่นางซื้อแต่สามตัว เนี่ยของนางนางสิซื้อแต่สามตัวค่ะนางสิซื้อทั้งสิบใบนี่ล่ะ เบิ่งว่านะมันสิถูกบ่งวดนี้งวดที่นางซื้อนี่เนาะพี่น้องเนาะ อืมอันนี้นะเอาบัดนี้ เอามาตามต่อค่ะพระอาจารย์มีเซนส์ค่ะเพิ่นให้มาหางเดียวค่ะ ถือก็ถือแข็งๆเลยล่ะค่ะ ถือแข็งๆเลย พระอาจารย์มีเซนส์เนาะพี่น้องเนาะ อืมนี่ก็พี่น้องนะ พระอาจารย์มีเส้นหางเดียวคอรอ หาง หางเดียวเท่านี้ แล้ว <laughs> หนึ่งห้าเก้าแล้วก็สี่เก้า สี่ห้าอันนี้นั่งเขียนผิดเด้อนั่งเขียนผิดมันลบบ่ได้นั่งนี่ของเพิ่นกันนั่งว่าจะเขียนสี่เก้าแล้วไปเขียนสี่ห้านั่งก็เลยบ่บ่ลบก็แต่ว่านั่งเว้าอยู่ว่านั่งเขียนผิดเองของเพิ่นให้หนึ่งห้าเก้าแล้วก็สี่เก้าเท่านี้เด้อจ้ะเด้อ ค่ะพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ วันนี้หวยด่วนค่ะหวยด่วนหวยด่วนเกือบบ่ได้ค่ะเพิ่นให้มา เพิ่นฮอดตั้งให้มาเกือบบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะน้อง น้องก้าวจอม ค่ะน้องก้าวจอมบัวใหญ่ค่ะนี่เด้อพี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อจ้า มักกะจัดเลยพี่น้องมักกะจัดเลยจ้า ไม่ต้องโอเอลังเลใจนะคะมักกะจัดเลยพี่น้อง เงินในกระเป๋าเฮา ฝาดเลยจ้ะ ฟาดเลยฟาดเลย ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ มื้ออื่นมื้อฮือนี่ ขอให้ถูกเด้อพี่น้องอย่ามีคำว่าบ่ถูกเด้อ จั่งใดก็ขอให้เฮตึมๆพอได้มีแรงแหน่เนาะค่ะเนาะ แม่นนางบ่ถูก เอฟ ซี พากันดีใจ ไลน์มาบอกว่าอั่นถูกนี่นางก็นั่นแล้วพี่น้อง ขอให้ทุกคนโชคดี มีเฮตลอด มีฮาตลอด เอามื้ออื่นสามสิบเอ็ดมื้อฮื้อกับวันที่หนึ่งต้องถึกเนาะพี่น้องเนาะเฮาต้องถึกอย่างเดียวเด้อจ้าเด้อโชคดีโชคดี มีเงินมีทองร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยก่อนเล่นสงกรานต์ค่ะเนาะค่ะเนาะ โชคดีค่ะ